Only if you listen to me. Come inside of my heart. If you're looking for answers, look at the stars. Go a little bit faster.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะชั่วโมงที่แล้วเราทำกิจกรรมเรื่องอะไรไปคะ
เขียน
การอะไร
การทดสอบความรู้สึ
การทดสอบความรู้ สึก
ก
อ่าวันนี้ครูจะพานักเรียนทำเรื่องกิจกรรมมือยาง หนูรู้ไหมคะว่า มือของเราเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง มือของเราใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
หยิบของ
เอ อหยิบของใช้หยิบสิ่งของใช่ไหม
ใช่
ถ้าครูให้นักเรียนเอาเทป เทปพันมือล่ะ เราจะหยิบสิ่งของได้ได้สะดวกเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรไหมคะ หนูหยิบสะดวกไหมคะ
สะดวก
อ๋อ แล้วถ้าถ้ามือเราไม่มีกระดูกล่ะ ถ้ามือเราไม่มีกระดูกล่ะ รู้ไหมคะ อ่ะทดลองเลยค่ะ ใครจะเอาเทปพันมือเพื่อนแล้วให้เพื่อนลองหยิบของ อ่า พันมือใคร
อันมือเฟ
เออ พันมือเพมอ่ะลุกขึ้นลูก เออ อ่ะเรามาดูนะ เรามาทดลองนะ ว่าเพื่อนจะทำได้ไหม
เป็นข้างไหนหรอ ตัดออก ไม่ตัดออกเอาเอาอันนี้ เออตัดดีๆตัดดีๆตัดดีๆได้ยินไหมวะ
อ่าได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะ ลองดูเอ้า หยิบได้ไหม
ได้อยู่แต่ว่าไม่สะดวก
ได้อยู่แต่ไม่สะดวกอ้าวเอาเทปออกจากมือลูกเอาเทปออกจากมือ เอาเทปออกจากมือเพื่อน ได้อยู่แต่ไม่สะดวกใช่ไหม เอออ่ะวันนี้ครูจะพาพวกเราทำกิจกรรมมือยางมันมีอะไรอยู่ข้างในคะมันมีกระดูกอยู่ข้างในใช่ไหม
กระดูกครับ
เออมันมีกระดูกอยู่ข้างในถ้ามือเราหัก
จะเป็นแบบนี้
เออมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันจะไม่มีแรงใช่ไหมคะอ่าเราอยากรู้ใช่ไหมคะว่า
ตอนเราหยิบมันจะเจ็บมือ
มันจะเป็นแบบที่เราพูดเราคิดกันได้ไหมอ่ะดูดูอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าเรามีอะไรบ้างคะ มีเทียน
ปาก หลอดยางมัดผมปากกา
เออ
ถุงมือ
ถุงมือ
อะไร
แผ่ปั๊มประทับตา
ปั๊มประทับตา
ปั๊มประทับตาแล้วก็
เท
เทป
ซา
คัตเตอร์ อีกอะไรคะ
ซา
ทรายแล้วก็อะไรอีก
เก
แก้วอ่ะอุปกรณ์เหล่านี้หนูเห็นถุงมือไหม
เห็นครับ
เอออ่ะกิจกรรมแรกอย่างแรกก็คือให้เรานำถุงมือเนี่ย ใส่ดินทรายโดยที่ไม่ต้องทำมีกระดูกเนี่ยเราจะหยิบของได้ไหมอ่ะทดลองเลยค่ะ แจกคนละหนึ่ง
กินมา
ไหนคะได้หรือยัง
ได้แล้ว
อ่าโชว์ขึ้นหน่อย เอออ้าว เราอยากรู้ไหม ว่ามันจะจับของได้หรือเปล่าว่า หยิบขึ้นได้ไหม ไม่ได้อ่ะเฟรมเฟรมลองดูลูกหยิบได้ไหมคะไม่ได้อ่ะนักเรียนถึงนักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงหยิบขึ้นมาไม่ได้ นุชนักเรียนรู้ไหมคะ เออไม่รู้ใช่ไหม ที่มันหยิบขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไร
กระดูก
เออเพราะว่ามันไม่มีกระดูกอ่ะรอบที่สองครูจะให้นักเรียนรู้เห็นหลอดไหมคะ
เห็นครับ
เออเห็นหลอดไหมลูกอ่ะให้พวกเรานำหลอด นำหลอด อ่ะ เราได้มือหรือยังคะเราได้มือที่มีกระดูกหรือยัง อ่าโดยให้เราเอามือที่มีกระดูกเนี่ย จับสิ่งของ หยิบสิ่งของขึ้นมา หยิบได้ไหมคะ หยิบได้ไหมคะ หยิบได้ไหมลูกหยิบได้ อ่ะกลุ่มนั้นล่ะหยิบได้ไหมคะ
เออยิ้มมาก่อนดิ
หยิบได้ไหม
เดี๋ยวดูสิเอ๊ะมัน
อืม หยิบได้ไหมคะ
ได้ครับ
เออหยิบได้ มือที่ไม่มีกระดูกเนี่ยถือสิ่งของได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้อ่ะติ๊กลงค่ะอันไหนที่ไม่ได้เฟรมติ๊กลงเลยลูก อันที่หนึ่งได้อันที่สองไม่ได้ให้หนูติ๊กลงเลยค่ะ เออ ใช่ครับติ๊กลงตรงนี้ ข้างหน้าใช่ลูก อ่าอันที่สองเขาบอกว่าอะไรคะ มือที่มีกระดูกสามารถถือสิ่งของได้ไหม ได
ได้
้ ทำเครื่องหมายถูกกันลูก มีกระดูกเนี่ยมันสามารถจับสิ่งของได้ไหม ไม่ได้โดนเพราะฉะนั้นมือของเราสำคัญไหมคะ สำคัญเออถ้าเราไม่มีมือเนี่ยเราก็ไม่สามารถใช้สิ่งของได้ใช่ไหมเออถ้ามือเราขาดมือเราด้วนถ้ามือเราขาดไปข้างนึงเนี่ยเราก็จะไม่สามารถหยิบสิ่งของได้ เออ